สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาพนมชัยนะครับ ชื่อเล่นชื่อกู้ เป็นพ่อของน้องอนาปาพนมชัย
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อปิยรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออ้อนค่ะ เป็นแม่ของน้องอนาปาค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับว่า GED เนี่ยไม่รู้จักเลยและไม่อยู่ในสมองด้วย เพราะว่าผมเป็นคนรุ่นเก่า ต้องเรียนอยู่ในระบบอย่างเดียว แต่ทีนี้ที่ผมจะต้องมารู้จักกับ GED เพราะปัญหามันเกิดจากลูกสาว คือน้องอนาปาเนี่ย ได้มาบอกผมว่าเขาไม่อยากเรียนอยู่ในระบบ ผมก็บอกว่าไม่ได้ ตอนนั้นเราก็มีปัญหากัน แต่มันหนักขึ้นเรื่อยๆ จนที่ลูกถึงกับขนาดมาร้องไห้ แล้วบอกว่า หนูอยากจะเรียนลัดด้วยวิธีเรียน GED นั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมต้องไปศึกษาว่า GED มันคืออะไร
ในมุมของการที่สอบพาสชั้นอันนี้มันเรารู้มาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแต่ว่าในสิ่งที่คุยกับลูกก็คือตอนนั้นที่ลูกเขาเครียดในการที่เขาจะเรียนแล้วก็ ในระบบ เพราะว่ามันต้องทั้งเรียนแล้วก็ทำข้อสอบทั้งการบ้านมันเยอะแล้วเขาก็ไม่มีเวลาที่จะทำเรื่องที่อย่างเช่นพวก port อะไรต่างๆนะคะแล้วเขาก็จะเครียดทีนี้เขาไปคุยกับคุณพ่อก่อน ซึ่งคุณพ่อก็อย่างที่บอกคุณพ่อเขาไม่เห็นด้วยตอนแรกเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าคือเขาไม่รู้จักเรื่องพวกนี้แต่ในมุมของพี่พี่รู้อยู่แล้วในมุมของว่ามันมีสอบพาสชั้นได้แต่สิ่งที่คิดตอนนั้นก็คือว่าถ้าจะออกมา ไม่อยากให้เขาเรียนเอง เพราะว่าเรารู้วิสัย คนเราจะไม่สามารถที่จะขยันได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งเรายังขี้เกียจได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าถ้าเขาจะต้องออกมาคุยกับเขาบอกว่าถ้าจะต้องออกมาต้องไปเรียนหมายว่าต้องไปติวหาที่ติวในมุมของพี่เนี่ยก็คือ support ในความที่ลูกไม่มีความสุขในการเรียนคือเนื่องจากว่ามันเรียนเยอะแล้วก็เราต้องทำ port ต้องคิดนู่นนั่นนี่ เขารู้สึกว่าไม่มีความสุขสิ่งที่เรามองก็คือว่าอยากให้เขามีความสุขเรียนมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
ผมโชคดีที่มีเพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่วงการศึกษา เขาก็เลยอธิบายให้ผมฟัง และเขาก็แนะนำผมมาที่ InterPass และการันตีผมด้วยแม้กระทั่งว่าผมมั่นใจว่าลูกคุณต้องจบและไปในแนวทางที่ลูกคุณอยากไปได้ นั่นแหละคือความเชื่อมั่นที่ผมพามาที่นี่ แรกๆผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่พอดีได้คุยกับทางพี่อักและทีมโค้ชบ่อยเข้า ก็เลยรู้แนวทางว่ามันจะต้องทำยังไง และประกอบกับทีมโค้ชเนี่ย ที่ให้ความเป็นกันเอง แล้วก็ ให้คำแนะนำที่แบบ มีประโยชน์มาก มันเหมือนกับทำให้เราเห็นว่าช่องทางนี้มันถูกต้องละ ผมก็มั่นใจในจุดนั้น และประกอบกับลูกสาวเนี่ย ความเครียดต่างๆมันก็ลดลง จากที่ไม่อยากเรียนวิชานั้นไม่อยากเรียนวิชานี้ เขามุ่งมั่นไปเรียนในจุดที่เขาอยากจะเรียน เช่น ไปเรียนในความถนัดทางสถาปัตย์ เอาเวลาที่ มากขึ้นไปทุ่มเทตรงนั้น ความสุขที่มันเกิดขึ้น ความตั้งใจที่เขาจะไป มันเห็นแนวทาง ผมคิดว่าต่างกันอย่างมากมายนะครับในอันดับแรกเลยความสุขของลูก เขามีความสุขมากกว่านะครับอันดับที่2ก็คือว่าเวลาที่ได้มา เราไม่ต้องไปเสียเวลากับวิชาอื่นๆมันจะมุ่งตรงไปสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากฝึกฝน อันนั้นน่ะที่เห็นได้ชัดๆนะครับก็มีหลายคนที่โทรมาถาม ก็มีหลายคนที่ขาดความมั่นใจอย่างผม ในช่วงแรก พอเราประสบความสำเร็จเรามั่นใจแล้วเราพูดได้เต็มที่ พอเราเห็นแนวทางเราเห็นทีมงาน เราสามารถการันตีได้ว่าเอ้ยเอ็งมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ทุกสิ่งอย่างที่ลูกเลือกเราก็ support เต็มที่เราก็มองว่าเขามันคือชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในมุมของพี่ก็คือเราก็หาทุกสิ่งอย่าง support ไม่ว่าอย่างเช่นสมมติว่าเรื่อง InterPass พี่เต็มที่เราก็รู้สึกว่าแบบเขาช่วยได้เยอะมากในการที่จะทำให้ มีกรอบเดินมี direction ในการที่จะไปเพราะว่าเวลาที่พี่รู้สึกว่าเวลาที่เราอ่านเองเราอาจจะแบบไม่ได้รู้กรอบหรือว่าอะไรเราต้องหาข้อมูลเยอะแต่ทีนี้พอมี มาในแง่ของตัวที่ทีมพี่ๆดูเนี่ยก็ทำให้เรามั่นใจแล้วก็ เรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ลูกเราประสบผลสำเร็จได้เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งในการที่จะทำให้เขาไปถึงเส้นทางของเขาค่ะ
ผมไม่สามารถที่จะเจาะจงชื่อใครได้นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะมากน้อยก็ประสานให้เขาเดินมาถึงจุดนี้ ขอบคุณจากใจครับ